รัฐบาลไทยให้ผมฟังแหน่งวดนี้เป็นจังไดฝันบ่หรือจังไดครับพ่อ
รัฐบาลไทย
อ่าสำหรับผู้ใดที่ติดตามตัวเลขแนวทางนะคะตำลาวนะคะผ่านไปแล้วปนิมาตำไทยนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขแนวทางงวดที่ผ่านมาเขาบ่พองวดที่ผ่านมา
ก็มัน
ตำไทยเฮา
มันให้ไปหนึ่งหกเนาะหนึ่งหกหนึ่งหกบน
ค่ะ ค่ะ
เขาตัวเดียวบ่พ่อ
หนึ่งหกบนมันมันเป็นสามหกเนาะ
ครับ
อืม
มันในล่างให้ไปอันหกสี่สี่หก
ค่ะ
มันมันเป็นอหย่างอะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
แสดงว่ารุดนะครับเนาะ
มันเออมันหลุดไป
อ่ะพอว่ายัง
หลุด หลุดมาจากงวดละสองงวดพอ
งวดนี้มาแก่โตวใหม่
เออ
อ่ะ
พอหลุดหลุดมาจากงวดแล้วพอ
หลุดมาจากงวดแล้วพ่อ
มัน
เพิ่งหลุดแม่นบ่
เว้าเพิ่นนี่มันก็เพิ่งหลุดนั่นล่ะ
พอที่ประการ
เพิ่งแต่หลุด เพิ่งแต่หลุดงวดที่ผ่านมานะเอาพอเพิ่งเพิ่งแต่หลุด
ปกติมันก็เดินดีอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
มันมันมาอั่น
ตามสถิติ
เบิดแต่ว่าจับคู่น่ะเวลาจับคู่น่ะมันมันแบบพลาดอยู่
จับคู่ยังผ่านอยู่แต่ว่าโต้ที่มาคือเข้ามาหมด
เออ แต่ว่าโตโตที่มาน่ะมันมาอยู่
เลขวิ่งเลขหยังเดินดีหมด
แม่น
กะ มันหลุดที่เฮามาจับคู่เอาเอง
จับคู่อืม
ค่ะ
แต่ว่าเลขอืมวิ่งเลขหยังมันไปนำกันอยู่
จ้า
เลขวิ่งคุณพ่อชอบมีมี
อืม งวดนี้ตัวไหนพ่อ
งวดนี้ให้ห้างเดียวเลยบ่พ่อ
งวดนี้หางเดียวเลย
โตได้ก็พ่อ
งวดนี้
บนน่ะสองหกสองหกตัวเดียวเลย
บนสองหก
อ๋อ
เออ ถ้าสองตัว
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นสามตัวก็ เอาหนึ่งสองหกกับเจ็ดสองหก
ค่ะ
สามตัว
สองหกตัวเดียวเลย
ครับ
เพิ่นว่าจัดไปเลยตัวเดียวเลยสองหกตัวเดียว
วิ่งตัวไหนพ่อ
ล่างล่างก็วิ่งเอ่อวิ่งหกเลยอะ
วิ่งหก
วิ่งหก
ค่ะ
ล่างก็หกเจ็ด
อันนี้เป็นแนวทางบนมาครับ สองหกหนึ่งสองหก
ครับ ครับ
อีกชุดหนึ่งตัวยังก็พอ
เจ็ดหกหกเจ็ดนั่นแหละ
เจ็ดหกหกเจ็ด
กลับไปเลยล่างเป็นล่างนี่แหละ
ชุดล่างมาครับเจ็ดหกหกเจ็ด
แม่นสองหกกันมากับมาบนเลย ตัวเน้นล่างก็คือหกเจ็ดไปเลย
ครับ
เจ็ดหกหกเจ็ด
เออ
สองหกหกสองอันนี้แบบว่าทั้งเทิงทั้งล่างเลยเนาะ
ก็ต้องมีอีกชุดหนึ่งมีแค่นี้บ่พอ
ชุดใดอีก
มีแค่นั้นไอ้เจ็ดเอาเจ็ดสองหกน้ำ
เจ็ดสองหก
เพราะว่ามันมันสิเป็นเลขกันพศนะ
ครับ มันเป็นรัฐบาลไทยเนาะพอเนาะ
แม่น
เลขนี้คุณพ่อคำนวณบ่ครับ เป็นเลขคำนวณใช่ไหม
เป็นเลขไอ้คำนวณก็แม่น เพราะว่าคำนวณออกจากไอ้นี่มันก็ มันก็บ่พลาดหลายเดะ
ผู้ถ่ายเอกสารกำลังทำงานอยู่ครับ
ครับมันฝันดีแน่
เดี๋ยวกำลังจะปริ้น
ครับ
งวด
กระดาษออกมาให้นะ
งวดนี้มันฝันฝันดีอยู่
โอ้ถ่าย
ฝันว่า
เนี่ยพ่อฟันดีพร้อม
เอกสารดีให้
ฝันว่าได้เลี้ยงหมูเลี้ยงหยังหลายๆนี่นะ
ครับ
อืม
มันถ้าถ้ามันสิเข้าก็ช่วงจากนี้ไปหาปีใหม่นี่คิดว่าเข้าเข้าดี
ที่เข้าไปเลย
เขายาวเลยบอกครับ
แม่น
เขายาวไปเลย เขา
บัดนี้จากนั้นก็คือไปช่วงปีใหม่ก็หลังปีใหม่ไปอีกสองสามเดือน
จะกลับมาอีกจังสิบ่ครับ
กลับมาอีก
อืม แต่ว่า
มัน
ช่วงนี้ดวงกำลังขึ้นบ่ครับ
มันสิมีความฝันอยู่มีความฝันอยู่คือคันเราฝันเห็นนั่นเห็นนี่หลายๆมีมีอั่นการเลี้ยง
ฝันแบบใดเลขเขาพ่อ
เนี่ยฝันเห็นหมูนี่ เพราะว่าพ่อก็เคยเลี้ยงหมูอยู่แต่ว่าก็บ่เกี่ยวกันว่าเลี้ยงหมูเดะ
ค่ะ
มันมันคิดคิดเบิ่งการฝันทุกเที่ยน่ะฝันเห็นหมูที่หมูหลายๆน่ะ มันสิเลขสิเข้าเลยแหม
อืมฝันเห็นสัตว์บ่พ่อจังเขา
ฝันเห็นสัตว์เห็นหมูเพราะว่าพ่อนี่เฮ็ดกับอันสัตว์นี่มันสิ มันสิ
มีโชค
คุณน่ะนะมันสิให้คุณกับเรานะ
มีโชคว่าติพ่อ
มีโชคมีลาภคันเลี้ยงสัตว์สี่เท้าสองเท้ามัน
ค่ะ ค่ะ
มันสิมีโชค แต่บัดนี้ฝันเห็นมันหมูหมูหลายเมื่อคืนนี่หลายเทิงแม่หมูเทิงลูกหมู
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันเป็นทำนองนั้นน่ะ
อืมเดี๋ยวส่งให้
มันมันเลขเข้าอยู่
อืม
จักสิเข้าตัวใดก็บ่รู้ล่ะตอนนี้
ค่ะ
เพราะว่าคิดว่าเอาออกไปคิดว่ามันมาเลยล่ะเลขน่ะ
ถ้าออกไปนี่เลขเขาเลยติพ่องวดนี่คิดว่า
ตรงก็คิดว่า แม่น
อ๋อพ่อคิดว่าจังสันนะคะ
ถือว่าฝันดีบ่พอแบบนี้
พ่อคิดว่าฝันดีคักอยู่
ครับ
อืมอ่ะเป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
มันจะเข้าตัวใดล่ะพ่อ
26นั่นน่ะมันเลขไทยว่า 26น่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขเลขลาวนั่น49
สองหก ครับ
รัฐบาลไทยสองหกใช่ละสี่เก้า
ที่เข้าของ
อ๋อ
ต่างชาติ
ของเพื่อนบ้าน
ครับ
เอาเอาไทยกันพ่อ เอาตาม
ไทย
นี่ไทยเนาะ
ไทยกัน อ่ะหนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะสำหรับใครที่ติดตามตัวเลขแนวทาง
คือ ไทยนะครับไทย
ตำไทยเด้อพี่น้องค่ะของคุณพ่ออุดมนะคะ
เขาว่าขนมไทย
ตำไทย ขนมไทย ชอบของไทยๆ
อืมเป็นมักของไทยนะครับ อันนี้มักของไทยตกใจกล้า กล้าลงทุนนะครับเจ็ดหกนะครับสองหกเจ็ดหกนี่เป็นแบบคักแคนแคนแน่นอนนะ
คุณพ่อเพิ่นก็แยก
เพราะเพิ่นนั่น
อ่า แยก
ซื้อเลขเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็
เทิงเลขล่างให้แล้วเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ไรพ่อ
เพิ่นก็ถูกอยู่เดะเพิ่นเราให้ไปเพิ่นผู้เพิ่นโชคเพิ่นตีจั่งใดเพิ่นถูกจั่งใดเพิ่นก็ถูกอยู่
มันตีเลขเป็นบ่พ่อ
ครับ
คืออั่นเราให้ไปแล้วบัดนี้เพิ่นก็ติดตามซื้ออีก
อืม
ครับ
จั่งสี่สี่สามเนาะให้ไปวันศุกร์
อ๋อ
มันบ่ออกวันวันจันทร์บ่
ค่ะ
ครับ
งวดน่ะ
โอ้คนฉลาดเนาะครับเนาะ
เพิ่นก็ตามมาเพิ่นถูกเพิ่นก็โทรบอกอยู่
คนตามชุดเก่าบ่ครับพ่อ
เพิ่นก็โทรบอกอยู่
อืม
นี่พ่อก็ยังว่า
อืม
อั่นให้ให้ไปซุมนี้เป็นเพิ่มเติมซื่อเดะนี่
ครับ
แต่เลขมื้อวันจันทร์วันศุกร์
อืม
มันสุกร์ครับ
นั่น มื้อวันศุกร์น่ะมัน มันเข้าอยู่แต่มันมันเป็นจับตัวผิดน่ะเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
มันเป็น428เนาะคันแต่ว่าพ่อก็ว่าให้กลับตัวแหน่เลขงวดนี้ก็ว่าอยู่
ครับ
ค่ะ
อืม
เว้าอยู่ในงวดนั้นน่ะเออกลับตัวนำเด้อเลขงวดนี้
ให้กลับไว้แน่หวัดติ ค่ะ
อ่ะที่พ่อเพิ่นเล่าให้ฟังเป็นรัฐบาลลาววันที่
สามตัวว่าติ
วันที่วันศุกร์นะครับ วันศุกร์นะครับ
ที่ยี่สิบหก
วันที่ยี่สิบหกนะครับ แต่ว่ารัฐบาลไทยพ่อก็ให้นะครับสองหกหนึ่งสองหกเจ็ดสองหกและเจ็ดหกหกเจ็ดนะครับสำหรับแนวทางล่างนะครับอ่ะ
อ่ะ
ครับ
ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อก่อนเด้อคุณพ่อขอบคุณหลาย ๆ กับแนวทางที่คุณพ่อให้มานะครับอ่ะครับผม
จังไดฝาก FC ทุกท่านนะคะ ซอยเป็นกำลังแรงใจ
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณพ่อด้วยนะคะ
ถามเลขมึงดูนั่นได้ตัวใดนั่นน่ะถามมึงดูนั่น
อ่ะ
ได้ตัวใดเลขนั่นถามดูนั่น
สำหรับคลิปนี้เฮงๆ
โอ้เพิ่นบอกเลขแม่นบ่ครับ
ปังๆรวยๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ค่ะ
อ่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
รถพาลงรถพาลง
ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม 2567 นะครับ
ฟ้อง
ผู้ใด
คุณพ่อก็ให้
ถามดูพ่อ
ไปออกไป
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ
เอิ้นถามดูพ่อ
บน 26 3 ตัว 126 และ
ฮะ
726 นะครับ ล่าง 7667 เม็ดเดียวนะครับ
ตัวใดเกาะ ดัง
การมาแล้ว
อาจารย์อาจารย์
ๆบ่ได้ยิน
ไปครับถนน
ย่างมาพี่
ฮะ
เนี่ยว่า
ไว้จังไหนเมื่อกี้
อย่ามาอย่ามา รถสิชน เลขสิออกหยังเกาะ
แปดห้า
แปดหาเลขหยังน้อบานนี่
เลขบน
ไทยคือเล่าว
เล่า
ตำเล่าวมื้อนี่บ่
เออ ตามเล่าหมดนี่ละ
วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาเอ้ยยี่สิบเก้ากรกฎาคมนี่บ่
ครับผม
ปาดหัวจักหัวตำ
แปด
ไทยมีบ่ไทยมีบ่
ลาว ตำไทยมีบ่
เสรีเคนภาวะ
เลขไทยมีบ่
เลขเลขไทยแปดไทย
ฮะ
แปดไทย
แปดไทย
แปดไทยไปจากไหนเนาะแปดไทย
มีครูบ่เนาะบาทนี่แปดไทย ฮะ
แบบไปไทยแปดไทย
มีครูบ่บัดนี้
อืม เอา
แปดแปด
กับหยัง
แปดห้า
โอ้ทั้งไทยทั้งลาวเลย
แปดห้า
ทั้งทั้งไทยทั้งเล่าวเลย
เอามันหมานพอใหญ่หยังน้อนี่
แปดห้าคุณนายเสรีเคนภาวะ
เนี่ย
แปดห้า
เอา
อืม
ครับผม
อีพ่อซื้อหยัง
ครับผม
นายวิโรธเคนภาวะ
อีพ่อวิโรธ
ครับผม
ขอบคุณคร
ครับผ
ับ
ม
โอ้
มันหมานนะพ่อเนาะ
ยนานนาน
ครับ
อ่ะ
อ่ะ
ผม
ขอบคุณคุณพ่อนะคะ
อ่ะอ่ะ
ที่แบ่ง
อย่างเมื่อก็ท้ายปั๊บเลยเลยครับ
ปันแนวทางนะคะท่านผู้ชม
แปดห้าครับผม
ยังไงก็อย่าลืมแปดห้าอีพ่อ
อยู่อยู่คนตรงข้ามวัด
พ่อเป็นหยังคือถามเพิ่นเพิ่นเคยบอกถึกบ่
เป็นจังไดเพิ่น ที่เพิ่นเนี่ยมาหลายครับ
คันบอกยามใดมันอยากถูกนะ
ฮะ
ขอบคุณครับ
บอกยามใด
การน้องแค่นี้ก่อนนะครับ
มันอยากเจอ
อ๋อ
ว่าเพิ่นฮู้จังไดว่าเฮาไทยเลย
ถ่ายทอดสด
บอกย่ามใดถึกย่ามนั่น
ขอเดินทาง
แม่น
เพิ่นซื้อไว้จังใดก็
ไปต่อนะครับไปต่อเนาะนะครับผม
ในชื่อไอ้
รบกวนคุณพ่อมานานพอสมควรนะครับ
การฟ้องชื่อเล่นน่ะ
อ๋อ
แต่ว่าบ่บอกอยู่ในชื่ออีหลีชื่อว่าจั่งใด
วิโรดว่าซั่น
บ่แม่นพ่อน่ะ
เอา
ถามพ่อ
เราบอกชื่อพ่อเรา
ถามพ่อ บอกชื่อพ่อนายนายหยังน้อชื่อพ่อ
เราเคยบอกถึกจักเทือพ่อ
ซุมเลขออกแปดหายามใดก็ถูกซุเที่ย
แล้วบ่แม่นเราบอกแต่แปดหาบ่แม่นเราบอกแต่แปดหานี่บ่เดี๋ยวนี้
แปดหาล่ะ
โอ้ย
ถ้าออก
อ่ะอ่ะพ่อขอบคุณหลาย ๆ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
อ่ะพี่น้องขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ